riderauto TV
ดาบด้ามเดียวนี่เล่นเอา memory มือถือเต็มไปเลยทีเดียว ฟอร์มสุดท้ายแล้วของกันกันเซเบอร์ก็คือค้อนแมงมุมค้อนตัวนี้ ที่โกสใช้เวลาใช้นี่เบงเคไอคอนเบงเคนี่ครับ ค้อนโอเค มาถึงก็อย่างแรกก็ เป็นเบงเคก่อนเลยมา โอเค ค้อนแมงมุม มันเขียนว่า คุโมะ lantern คุโมะก็น่าจะแปลว่าพวกแมงมุมตระกูลแมงมุมเนี่ย lantern ก็ตะเกียง ค้อนที่ทำจากตะเกียงแมงมุมคุโมะ lantern งานนี้นะครับ เบงเค ในรูปนี่ดูอลังการมากเลยดูรุนแรงมาก ของจริงอันกระติ้ง นี่ครับ โคมไฟ แปลงเป็นแมงมุมได้ทีนี้มาดูตัวโคมไฟดูก่อน นี่เห็นไหม นี่ตามนี้แล้วกันที่มันบอก นี่คือโคมไฟครับ คุโมะ lantern โคมไฟแบบนี้เป็นพลาสติก ใส่ถ่านไม่มีถ่าน มันเลยไม่มีเสียงไม่มีแสงครับเสียดายนะถ้ามันมีแสงด้วยมันจะสวยมากนะ โคมไฟแบบถือโบราณครับ ถือเดินมืดๆโอเค ทีนี้ จากโคมไฟแล้วมันบอกว่ามันแปลงเป็น แมงมุมได้ เราก็จัดการครับ แปลงเป็นแมงมุมเลย กางมาแบบนี้ แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลย มันก็จะกลายเป็น แมงมุม เป็นแมงมุมแบบนี้ โอเค ทีนี้ เราก็เอาแมงมุมเนี้ย มาเปลี่ยนเป็นค้อน ในโหมดบอกว่า แบบนี้ ใส่ได้เลย ดันตูดขึ้นแบบนี้ปึ๊บ โอเค นี่เป็นแบบนี้แล้วก็ใส่ได้เลย นี่เป็นค้อนแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นแล้วเราก็ต้องเอา ดาบให้กลายเป็น ดาบยาวก่อนนี่เป็นแบบนี้ก่อน แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอา ใส่แบบนี้ เสียงเปลี่ยน เสียงร้องเหมือนแมลง คือมันดูไม่เหมือนค้อนเลยนะ มันดูแบบ บอบบางมากอ่ะ เห็นไหมครับมันยาว ยาวมาก เนี่ย มันดูแบบบอบบางมากเลยตีใครจะตายไหมเนี่ย แต่ไอเดียมันดีนะไอเดียมันดีมันเอาโคมไฟมารวมกับดาบได้เนี่ยนี่คือฟอร์มแบบที่7ครับ อาวุธคู่ใจของโกสในร่างเบนเค แบบนี้นะทีนี้มา Eye Contact Omega Bomber ทำไม Eye Contact โอเคครับ นี่คือฟอร์มแบบที่7ของกันกันเซเบอร์เราเนี่ยเราออกเอาออกไงอ๋อนี่ดันเวลาออกก็นี่ครับดันแล้วก็ดึงออกปึ๊บครับมาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่ากันกันเซเบอร์เนี่ย Amazing มากดาบเดียวแปลงได้7ฟอร์มเป็นอาวุธได้7ชนิด ดาบธรรมดา นี่ตัวริวดาบ2มือดาบ2ปลายเป็นปืนก็ได้ เอามาต่อกับ gasket อันอื่น Ghost Gasket อาจจะมา ต่อเป็น ค้อนก็ได้เป็นค้อน เป็นปืนแบบ เหมือนปืนกลก็ได้หรือจะมาปอบต่อไปธนูก็ได้ คือแบบคนออกแบบ แจ๋วมาก ถ้าเทียบกับของเล่นของไรเดอร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าดาบนี้แบบ ก็ยังโหวตให้เป็นดาบที่น่าประทับใจที่สุดแล้วครับ ลากันด้วยโกสละกัน โกส ไอคอน พบกันใหม่ คลิปต่อไปฝาก Subscribe ด้วย